เอามาทานกับลุงนันได้เลยนะครับ ไส้น้ำแดงขาหมู เสร็จแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นี่ก็มาพบกับ ลุงนันอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็มีเมนู นี่ฮะต้มไส้ใหญ่ เขาเรียกว่าต้มไส้ ใหญ่น้ำแดงฮะต้มน้ำแดงไส้ใหญ่พร้อมกับขาหมูใส่ลงไป ต้มให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชม เอาละครับก่อนที่จะมาชม คลิปนี้ยังไงยังไง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนันด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนันด้วย เอาละครับตัวนี้ก็ไป ทานขาหมู ไส้หมูน้ำแดงกับลุงนันได้เลยครับ เอามาทานกับลุงนันได้เลยนะครับ ไส้น้ำแดงขาหมู สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เนาะ กับช่องประสานเผือกงาม วันนี้ก็มาทานนี่ พะโล้น้ำแดงขาหมูแล้วก็ไส้ใหญ่เนาะนี่ ไส้ใหญ่น้ำแดง อันนี้ ก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ใจดีนะครับ ที่นำ ไส้หมูแล้วก็พวกขาหมูเอามาให้เอามาให้เรื่อยครับนะฮะให้ลุงนันทำคอม คอนเทนต์นะครับ ที่ก็ทำขาหมูน้ำแดง ไส้น้ำแดงผัดกาเพราแกงเนาะก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี นะฮะนำ เผือกหมูมาให้มาให้เป็นประจำครับนะฮะ เจ้าของโรงงาน เอามาให้บอกไม่ให้ ไม่ให้เอ่ยชื่อไม่ให้เอ่ยนามเนาะ ตรงนั้นก็ ประชาสัมพันธ์ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมเนี่ย มา เอฟ ซี นำมาให้ อันนี้ก็เป็นพวกนี่นี่นี่ มันเยิ้มเลยอาหารมื้อเย็น อันนี้เป็นพวก ขาหมูเนี่ยมันติดมัน อ๋อ เอฟ ซี ขอขอบคุณครับขอขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี ที่นำ หมูมาลุงนันทำ มาแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยังไงยังไงนะครับก่อนที่ จะมา รับชม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนันด้วยครับพร้อมกับน้ำจิ้มสามรสเนี่ยนี่น้ำจิ้มสามรสเนี่ย ไม่บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมอ่ะมาทานกับลุงนันเลยครับอาหารมื้อเย็น อาหารอ้วนๆเนาะกินแล้วอ้วน เป็นไส้เป็นเนี่ยพวกของมันๆทั้งนั้นเลยลุงนันก็จะกินเป็น ให้ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะสงสัยจะกินไม่หมดนะครับอาหารมื้อเย็นถ้ากินเข้าไป มันจะอึดอัดเนาะก็ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้รับชม แล้วก็ทานไปนิดๆหน่อยๆเนาะทานกันเลย อันนี้ก็ขั้นแรกก็ดิไส้ก่อนไส้น้ำแดง จิ้มน้ำจิ้มนี่ กินคำใหญ่ๆ นุ่มมาก นุ่มจริงๆอืม อาหารมื้อเย็น อร่อย กินแล้วนอนอ้วน อืม กินแค่พอประมาณ อืมสุดยอด มันหมู มันมันจากขาหมูอ่ะ สุดยอด จุ่มน้ำจุ่มเนี่ยกินคำใหญ่ สุดยอดอร่อย ข้าวแอบหน่อย ใส่ อร่อยไม่มีที่ติ อร่อยจริงๆอร่อยไม่มีที่ติ ยังไงยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงนันด้วยครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ นำหมูนำไส้ใหญ่เอามาลุงนัน ทำคลิปเนาะ ถ่ายคลิปทำคลิปให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมอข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 อบคุณครับขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองเนาะ อืม ใครอยากให้ลุงนันทำคลิปแบบไหนกินยังไงก็ อยากให้ลุงนันกินยังไงก็เนาะ บอกมาครับ หรือจะส่ง เมนูอาหารมาให้ลุงนันทำก็ได้เนาะไม่เป็นไรลุงนันไม่ว่าอะไรแล้วครับ นุ่มในลำคอเลยอะ นุ่มจริงๆ อืม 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 อืมอืม เอาละครับคลิปนี้ลุงนันปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ กินไม่หมดแล้วครับโอ้โห จามเบลอเลย กินไม่หมด อาหารอ้วนๆทั้งนั้นอาหารมันๆทั้งนั้น อ้าวคลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ไอ้น้องโทนน้องโทน น้องเทินน้องเทิน เออ